อธิบายการบ้านนะครับ แบบฝึกหัดใบงานที่ สอง ซึ่งจะทำใน liveworksheet นะครับ ซึ่งเป็นใบงานที่สามารถ interact ได้นะฮะซึ่งก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่คือลิงก์ที่อาจารย์จะให้ไปนะครับ แล้วก็มาเปิดในเว็บเบราว์เซอร์นะเว็บเบราว์เซอร์ปกตินะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ก่อนเลยนะห้าทับสี่สมมุติ แล้วก็ชื่ออะไรนะครับ ชื่อพิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ นามสกุลสมาชิกกลุ่มทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำ problem ปัญหาของเราที่เราเลือกมาจากสถานการณ์ที่เราทำในใบงานที่หนึ่งนะครับ นี่คือใบงานที่ สอง สมมติเรื่องปัญหาการเรียนออนไลน์นะอันนี้สมมุตินะครับ อันนี้เป็นปัญหาแล้วก็ต่อมาเราก็ตามนี้ตามที่เราเรียนเลยนะครับว่าถ้าหากว่าปัญหานั้นเกี่ยวข้องกับ man แล้วก็ใส่ว่าเพราะอะไรนะครับ เป็นปัญหาหลักก่อนนะฮะนี่คือปัญหาหลักก็คือไอตัวที่มันชี้ไปที่ก้านอ่าก้างปลาตัวหลักที่น้ำเงินนะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ main ก็คืออไม่มีสมาธินะครับอืมโอเคก็ปัญหารองก็คืออเพราะไม่ไม่มีสมาธิเพราะว่าเล่นเฟซเยอะไปนะครับอืมอันนี้ก็คือสาเหตุรอง เพราะอะไรถึงไม่มีสมาธิ เพราะว่าเล่นเฟซเยอะไปอันนี้สมมุติทำให้การไม่มีสมาธิเป็นสาเหตุหลัก เป็นสาเหตุของปัญหาการเรียนออนไลน์ สมมุติ แล้วก็ไป machine ต่อไป method ต่อไป environment ต่อ ถ้าหากว่าไม่มี environment เนี่ยก็สามารถที่จะระบุอย่างอื่นได้นะครับ ก็สามารถที่จะระบุอย่างอื่น ระบุตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับนอกเหนือจาก สี่ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีตัดไปเลยก็ได้นะครับอพอทำเสร็จแล้วสมมุตินะครับ ก็เราก็กดตรงนี้ finish นะครับอ่ามันมี สอง อย่างนะ กดตรง email my answers to my teacher นะครับ ก็ใส่เลยชื่อชื่อเรานะครับ ชื่อนักเรียนตัวแทนนักเรียนนะครับตัวแทนนะครับ ตัวแทนอะกรุ๊ปก็ห้าทับสี่สมมุติ แล้วก็ subject การออกแบบนะครับแล้วก็ใส่อีเมลนะ อีเมลอาจารย์ก็คืออันนี้นะครับ อีเมลอาจารย์คืออันนี้นะครับ แล้วก็ส่งเลยตึงอ่างี้ก็กดโอเคตรงนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ งานเราเสร็จเรียบร้อย